สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมามิจะมาแนะนำพระเอกดาวรุ่งของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรปีที่ 4 ยังมีใครบ้างจะหล่อน่ารักแค่ไหน ไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ วันนี้มามีจะมาแนะนำพระเอกดาวรุ่งที่ยังเป็นศิลปินของหมอลำเสียงวิหกอยู่นะคะทุกคน นำโดยหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานน้องนกพงศกรหรือพระเอกนกพงศกรนั่นเองครับ หล่อในทุกชุดเลยค่ะ สีฟ้าก็ดูหล่อนะคะ มาต่อด้วยที่บอสนุพานิชพลค่ะ ว้าว เป็นบอสที่ใจดีนะคะ สองบุคลิกเลยทีเดียว ต่อด้วยบอสตั้มพิรุณกรค่ะ ลูกนี้ก็หล่อมัดเข้มเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังมีพี่ใหญ่ของเราพี่ออสบุญชรินค่ะ เป็นพี่ใหญ่ที่ใจดีน่ารักที่สุดนะคะ มาต่อด้วย พระเอกก๊อฟหรือซอเรนูค่ะนะคะ นี่ก็ ยังมาดแมนเหมือนเดิมนะคะ เจตุลเอกวีรศักดิ์ค่ะ ก็ยังหล่อและก็มากความสามารถค่ะ คนนี้ก็ยังอยู่เช่นเคยนะคะ พระเอกเจมส์อาทิตย์ค่ะ หลงมนหมอลำเข้าแล้วนะคะ นี่ก็รูปหล่อนิสัยดีค่ะ มาต่อด้วย น้องโอ๊ตฉลองชัยครับหล่อหุ่นดี พระเอกดาวรุ่งของเรานะคะ มาอีกคนพระเอกแม็กซ์สุริยา พระเอกหนุ่มผิวพม่าในตาแขกค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยคนนี้ค่ะ เสกสรรประพันธ์กรนะคะ น้องเสกของเรานั่นเองนะคะ เสียงดีนะคะ เสียงดีน่ารัก เอ้ ดีกี พระเอกหุ่นดีน้องเอ็กต้านะคะที่ใส่ดีมากเลย หนุ่มสารคามค่ะ มาต่อด้วยน้องโคกค่ะ น้องโคกก็ยังหล่อน่ารักนะคะ พระเอกดาวรุ่งของเรา ยังไม่หมดเท่านี้ยังมีไอ้เต้าลีโอ นะคะวัยรุ่นดาวรุ่งมาแรงเต้าลีโอลานหัวหน้านกพงศกรค่ะ เต้าไซมอน นี่เอง โอ้ว้าว มาเท่เหลือเกินนะพ่อหนุ่มนะคะ มาแต่ด้วยพระเอกนิสัยดีอารมณ์ดี พระเอกเขตศิรสิทธิ์ค่ะ อันนี้ก็หนุ่มหล่อไม่เบาเสียงดีจรัสเจิดจ้า มาต่อด้วย น้องเต้าเบสนพนันค่ะนะคะ ก็ขยันมากเลยคนนี้ทำทุก นาทีนะคะ มาสุดท้ายก็มาพระเอกแบงค์นนทชัยนะคะหนึ่งพระเอกที่อารมณ์ดีอีกคนค่ะ เรียกได้ว่า หมอลำเสียงวิหค อัดแน่นความหล่อความน่ารักความสามารถของพระเอกดาวรุ่งทุกๆคนฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ